ใครเนี่ย ไร
แม่ด่าด่าเจ๊ตาตางหน่อยนางเมาไม่รู้เรื่องไปหมดเนี่ย
ไม่ใช่เมาเดี๋ยวก็ช่องตรงนั้นอีก
ไม่ปิว
แล้วนางก็
ไม่ปิวฉันไปรับแขกมาแล้วยายจ้อฉันไปรับแขกมาสี่คนเมื่อกี้
ไม่ต้องพูดแล้วโหยโหยอะไรเนี่ย มองรับแขกเพื่อ พูดมันป่วย
เอาเลยแม่ด่าเลยแม่ด่าเลยเออ
มันได้มากกว่านั้นตอนฉันไปเกาหลีอ่ะฉันไม่อยากจะเมา รอเตือนก่อน
แรงมาก แม่ได้เท่าไหร่แม่ได้เท่าไหร่ขิงไปเลย
ได้เท่าไหร่บอกแพรรี่ก่อนได้เท่าไหร่
แม่จะตังเดี๋ยวช่องมันพูดสองแง่สองงานไปช่องละงาม
บอกก่อนว่าได้เท่าไหร่บอกแพรรี่ก่อนว่าได้เท่าไหร่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กัสกิล นี่ นี่ฉันจะเมาอะไรฟังแพรรี่
อะไรคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรับงานรีวิวปลาร้า
เออ ของใครแม่อะไรปลาร้าแม่อะไร
จาวิรัตอ่ะ เจ้าดังนครสวรรค์น่ะ
แล้วถอนฟันเขาคิดกี่บาท
โอ้เดี๋ยวนี้
สี่ร้อย
โอ้
ลูกสาวจ่ายมาให้พันแปดร้อยค่าถอนฟัน
แล้วจ่ายหมอไปเท่าไหร่
สี่ร้อย
โอ้โหกำไรเห็นเห็นเลยพันสี่
อันนั้นหมอหรืออะไรแม่
ทำไมอ่ะ
เขาถอนแบบง่ายมากเลยหนูนั่งแบบโอ้นั่งลุ้นตั้งนานอ่ะ
สุกาเนาะ จะเป็นหมอหรือเป็นหมาเขาก็ขอให้เราชีวิตรอดปลอดภัยก็พอแล้ว ไม่คิดเยอะ ไม่รู้
โอ้ ทาหนาด้วยนะโบกหนาด้วยนะโบกหนาด้วยนะ
นี่เจ๊การนำมาให้ อันนี้ทากลางคืน
ลูกสาวขอหกคนลูกสาวหกคนค่ะคนละหนึ่งดอก
นี่ นี่
โอ้โห โอ้โหตายละ เห็นผลภายในหนึ่งคืน
ใช้แบบไม่ต้องคิดค่ะ ของฟรี ไม่ได้ซื้อ
เนี่ย เนี่ยที่แม่ทาไปเมื่อกี้อ่ะถ้าเป็นคนปกตินะเขาทาได้สิบห้าวัน คน เออ อืม
แม่ไม่ทาคออะ
ทาอยู่เนี่ย
เอ๊ะแต่หนูเห็นว่าของเจ๊กันน่ะแต่ผมเขาบอกว่าใช้กินใช้ทาในกระปุกเดียวกันไม่ใช่เหรอทำไมแม่ไม่ทำไมแม่ไม่กินไปบ้างล่ะบำรุงจากข้างในสู่ข้างนอก
กินได้เหรอ
แม่แพรรี่บอกว่าให้แม่กินด้วย
ทาคอด้วยมีคนบอกทาคอด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันขาวไม่เท่ากันเออ เนี่ยอย่างเงี้ยดีแล้วเปิดแอร์ฉ่ำๆเลยหน้ามันจะได้แบบเย็นๆอ้าว
หนาวแล้ว เว้ยพอดูไกลๆนึกว่าเอเลี่ยน
เลิศ มีคนบอกว่าทาวันนี้ซึมไปถึงปีหน้า
มีแล้ว
เออ เนี่ยแม่ทาขนาดนี้นะทาวันนี้นะทาอีกทีปีหน้าเถอะ นะ
รู้สึกรู้สึกว่ามันร้อนอ่ะ
อะไรร้อน
หน้าทาเยอะไปเปล่า
ก็มันใช้เยอะเกินไปปกติเขามันเพราะว่าบางทีครีมบางตัวของเขาเข้มข้นนะ
เนาะ
เขาบอกว่า
วัตถุเขาเข้มข้นใช้นิดเดียวเดี๋ยวนี้
ทาตอนนี้อีกสองนาทีเห็นผลเลยเขาบอกงี้
อืม โอ้โหแล้วทา ไม่ใช่ไม่ใช่ทาทาแบบนี้นะไม่ใช่ลดรอยย่นนะมึงทาแบบนี้เพิ่มรอยย่น
แล้วขอบคุณค่ะ
มึงดูมือที่ถูไปสิ เพิ่มครีมเพิ่มรอยย่นค่ะเออ เออ ถ้าฉันเป็นเจ๊กันนี่ฉันนั่งร้องไห้แล้วนะพรีเซนเตอร์แบบเนี้ย
เขาบอกว่าสวยทะลุจอมากค่ะแม่จ้อ
ด้วย มีกลางวันกลางคืนด้วย ไม่
บอกว่า
เออเลิศสองกระปุกบำรุงไปเลยแต่แม่แม่ใช้ดีๆนะถ้าแม่สวยของเขาจะขายดีมากนะเพราะว่าระดับขนาดหน้าอย่างแม่มันยังช่วยได้อะแม่ลองคิดดูสิ
เว้ยสิกล้านะชมหรือกัดเนี่ย
ขนาดผิวหน้าแบบแม่ยังดูดีขึ้นได้อะแล้วคนทั่วไปอะใช้มันจะดีขนาดไหน
เขาก็ได้ดูเห็นผลไปเลย
แม่ต้องทำให้ดีเออแม่ต้องทำให้ดีเนี่ย
เนี่ย
บำรุงเข้าไป ถ้าแม่ใช้แล้วเห็นผลน่ะคนทั้งโลกก็ใช้ได้ยี่ห้อเนี่ย มีคนบอกว่าขออโหสิกรรมที่เข้ามาดูนะแม่นะ
แล้วแต่มึงเลย
เขาบอกว่า แม่จ้อหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะหน้าเนียนมากเลยเขาบอกงี้
อืม
ห้าสิบห้าแล้วห้าสิบหกแล้ว
สวยเลยตุ๊กตาที่มันอยู่ในศาลพระภูมิอะ
แพรรี่แพรรี่ลีโอว่า
ตุ๊กตา
อะไรครับ
ไงนะขึ้นขึ้น พี เค กับใครได้บ้างนะลีโอบอก
ไม่ไม่ใช่หนูบอกว่า ตั้งแต่มีแฟนนะหนูไม่พีเคกับผู้ชายคนไหนเลยและลีโอมันก็สวนขึ้นมาทันทีอ้าวแล้วแม่จ้อล่ะ
ซึมไวไหมนั่นเนี่ย
แม่ฟังฟังฟัง ฟังแพรรี่พูดไปเนี่ย
ฟัง นาง
โอ้
เขาบอ
พูด
นี่ขนาด
กว่าจะไม่ขึ้นพีเคกับใครนอกจากผู้ชายก็วิโรบอกว่าแม่จ้อ
เห็นยอดวิวหลายแสน ยอดวิวหลายแสนมากเลยอ่ะ
นี่ขนาดหน้าสดนะเนี่ยโอ้โหยังสวยขนาดนี้อ่ะ
ซึมไวไหมผมขาโยนนะฉันขาพูดก่อนนี่
ไม่มันไม่ได้ซึมเข้าหน้าหรอกมันซึมเข้ามือหมด
อันนี้ ซึมมันซึมอยู่
หูซะขนาดนั้น
รู้สึกว่าหน้าแบบเนี่ย มันเป็นฝ้าเยอะ
หูซะขนาดนั้น
เออปรับหน้าเนียนมันต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องหาในห้าวันนี้
แม่ก็ถามว่าแม่ได้แปดร้อยหรือยังต่อเดือน
หกแสนนะคลิปนั้นคนดูอ่ะ
น่า ป่ามันมันต้องต้องค่อยเป็นค่อยไปเราเป็นฝ้าอะแพรรี่เข้าใจปะ
ใช่ใช่
คนคนคนเป็นฝ้าจะเข้าใจไม่ใช่ว่าขาปุ๊บไม่ใช่เป็ดล้างห้องน้ำ
พวกพวกนี้มันต้องสม่ำถ้าทาปุ๊บแล้วหายเลยอ่ะอย่าใช้นะ
ใช่
ถ้าใช้สม่ำเสมอแล้วดีขึ้นอ่ะแสดงว่าครีมเขาดีใช้ได้
เออมันดีขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเรารู้
ใช่ใช่มันต้องแบบนั้นอยู่แล้ว เราต้องใช้ความสม่ำเสมอ
ใช่
แล้วใครบอกเนี่ยแพรรี่เหมือนฤาษีเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เขาเม้นช่องพี่อ่ะเขาว่าพี่หรือเปล่าพี่สตางค์ต้องตื่น
น้องสตางค์ถามแม่จ้อดู รู้จักตุ๊กตาบูรพาไหม หน้าแม่โซดาไฟก็เอาไม่อยู่เธออย่าพูดแบบนั้นสิไม่เอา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 
ก็ไม่รู้นะไม่ได้เสียตังค์ทำทำหน้า ทำมาโทษ
ทำหน้าหมดไปเท่าไหร่นะทำหน้าหมดไปเท่าไหร่นะแม่ที่แม่เคยพูดให้ฟังอ่ะ
พี่แพรรี่
แปดพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนบางคนอ่ะเขาทำหน้าหมดไปเท่าไหร่นะเขามานั่งร้องไห้อ่ะ
ล้าน ขนาดซื้อ
ทำหน้าหมดไปเป็นล้านแล้วมานั่งร้องไห้เนาะไม่อยากจะตื่นนะ
ของให้ผู้ชายผู้ชายก็ซื้อของผู้ชายไว้ด้วยนะ
อืมอืม
ไปหาผู้ชายค่ะผู้ชายไม่ไม่ไม่ หนีค่ะ
ผู้ชายเออแรงเนาะ
แม่แม่ วันนี้หนูได้แขกหกคน
เออหยุดพูดแล้วหยุดพูดเรื่องตรงนั้น
อ่ะ เดี๋ยวสี่เดี๋ยวหกคืออะไรเนี่ย
เมื่อกี้ไง ได้หกคนคนที่เจ็ดคนที่เจ็ดก็คือรักลูกเขามากก็เลยไม่เอาใครเลย
เหรอ
อืมพี่ตาตานี่ก็ไม่ตื่นนะ หลับลึกไปเรื่อย
เดี๋ยววันพุธก็กลับแล้วเดี๋ยววันพุธก็กลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกอีกคิวเดี๋ยว พรุ่งนี้อีกอีกหกคิวเหมือนกันพรุ่งนี้อีกหกคิว
ไปขายไปขายจริงเหรอเนี่ยถามจริงโอ้ยอย่าพูดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บินมาหนูเสียว
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งไม่ได้ช้อปปิ้ง
อย่าไป
เดี๋ยวมันบินแล้วโอ้โหช่องเสียดายช่องกำลังคนกำลังตามเยอะ
แม่จ้อสวย
หล่อนทำเงินเยอะแพรรี่ก็ช่องหล่อนเข้าใจป่ะ
ฮะ
ช่องหล่อนมันทำเงินให้หล่อนเยอะ
ใช่หนูขายของขายอะไร
ของ
แม่จ้อสวยแพรรี่น่ารักค่ะเขาบอก
เข้าใจไหมหล่อน
ชายแท้มากครับผม
หล่อนต้องทำสักอีกเผื่อไว้แพรรี่อีกสักสองสามช่องเชื่อเชื่อแม่นะแล้ว
เจ๊จ้อครับผมขอไปบ้านเจ๊จ้อได้ไหมครับผม
ใครวะ ใครใครเม้น
ผมอยากไปเข้าเต็นท์ได้ไหมครับผม
อุ้ย อย่า วุ้นก็เสียใคร ขึ้นมาเนอะ
เจ๊จ้อครับ ผมขอผมขอไข่ไก่สองลูกพอครับผม
จึงกล้าเมา
ได้ไหมครับ
เธอแพรรี่สามสิบสี่แล้วนะแม่จ้อห้าสิบแปดนะเธอ
ห้าสิบ
แม่จ้อครับ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบหก
อยาก อยากโดนแม่จ้อยกล้อครับผม
เนี่ยก็ไม่พูดพูดก็ไม่พ้นตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่องมาโทษฉันนะ
แม่
โทษฉันนะ
แพรรี่แพรรี่พูดแบบนี้ปุ๊บนะแพรรี่แบบอู้ดูเหมือนชายแท้มาก
เดี๋ยวพูดนี้เดี๋ยวก่อนเออตามนั้นนะ
ผม เอฟ ซี เจ๊จ้อนะครับผมอยากผมขอไก่ผมขอไก่หลังบ้านตัวหนึ่งได้ไหมครับ
แพรรี่อย่าพูดแบบนี้เจไม่ไหวแล้วเจเขี่ยไปเรื่อยๆนะแพรรี่พูดไม่เอา
พูดไม่ เฮ้ยนั่นดูพูดดิน่ะ
อะไรนะ
แล้วแต่นะพูดกันเองเนอะช่องจะมียี่สิบแปดยูนนะ ฉันไม่ซีเรียสหรอก
ไม่แพรรี่ลีโอบอกว่าไงนะขึ้นไลฟ์กับใครได้บ้างนะ
สองคน
ยังไม่จบอีก
แต่ ลีโอลีโออนุญาตแล้วบอกว่าให้ขึ้นได้สองคนก็คือลุงจ้อกับลุงสตางค์
<laughs> ลุงจ้อกับลุงสตางค์นะแม่ได้รับเกียรติจากแฟน แพรรี่นะแม่
ผมอยากเข้าเต็นท์กับเจ๊จ้อครับผม ขอไข่ไก่สองสองฟองพอครับผมแล้วก็ขอค่าน้ำมันห้าสิบบาทครับ
วันนี้ผู้ชายจะมาขาย power bank ให้
อะไรนะ
power bank
Power bank แบตสำรอง อืม ทาไม่หยุด
แบบผมพอได้ไหมครับเจ๊จ้อครับ
พูดเรื่องเงินนะแพรรี่ ที่ถาม อ่ะส่งของขวัญให้ก็ไม่หกดอกนะสามี
เออขอโหดดอกนะลูกสาวแม่ ขอหกดอกนะลูกสาวแม่
แต่งชุดซันตาคลอสไปโรงเรียนน่ะ
มันไม่เหมือนซันตาคลอสอะสิ
เห็นแล้วเหรอ
มันเหมือนพระฤาษีอะ
อีกสองดอกลูกสาวอีกสองดอกอีกสองดอกอีกสองดอกไม่ทัน
มัน
แพรรี่เราหา อะไรนะเดี๋ยวก่อน